สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง vnp มีเรื่องเล่า ผมยืนอยู่บริเวณท่าน้ำพระประแดง ตรงข้ามไปรษณีย์ปากลัด ด้านขวาก็เป็นรถเมล์สาย แปดสิบสอง ส่วนด้านซ้ายก็เป็นรถเมล์สาย หก ก็วิ่งจากท่าน้ำพระประแดงไปบางลำพู เป็นของบริษัทสมายบัส ผมกำลังรอรถเมล์สาย หนึ่งศูนย์หนึ่ง สี่ห้า ซึ่งเป็นสายที่เกิดจากการปฏิรูปรถเมล์ก็จะมารับส่งผู้โดยสารที่ป้ายรถเมล์ท่าน้ำพระประแดง แล้วก็วิ่งยาวไปถึงถนนบรมราชชนนี ก็เป็นแบบรถร้อน คลิปนี้ผมขอรีวิวรถเมล์สายนี้ เพื่อเป็นข้อมูลสำหรับท่านที่เดินทางด้วยรถเมล์สาย หนึ่งศูนย์หนึ่ง สี่ห้า ว่าผ่านตรงไหนบ้าง เพื่อจะได้ลดอาการงงๆลงไปได้บ้าง จะทำแบบเข้าใจง่ายสไตล์บ้านๆ ไม่ให้รำคาญดูแล้วเข้าใจ รถเมล์สาย หนึ่งศูนย์หนึ่ง สี่ห้า ก็จะรับส่งผู้โดยสารท่าน้ำพระประแดงผ่านถนนนครเขื่อนขันธุ์ผ่านสามแยกพระประแดง บางปะกอก บางปะแก้ว ดาวคะนอง จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าถนนจอมทอง เมื่อถึงแยกจอมทองก็จะเลี้ยวขวาเข้าถนนวุฒากาศ วิ่งตรงยาว แล้วเลี้ยวซ้ายขึ้นยกระดับถนนราชพฤกษ์ ลงถนนเพชรเกษม ผ่าน บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที บางหว้า ผ่านตลาดบางแค ผ่านเดอะมอลล์บางแค จากนั้นนะครับก็ไปเลี้ยวขวาเข้าถนนพุทธมณฑลสายสอง วิ่งตรงยาวผ่านถนนพานนกพุทธมณฑลสายสี่จนไปถึงถนนบรมราชชนนี แล้วก็เลี้ยวกรอบรถนะครับ เข้าไปที่อู่บรมราชชนนี ก็เป็นจุดสิ้นสุดของรถเมล์สาย หนึ่งศูนย์หนึ่ง สี่ห้า คลิปนี้ผมก็จะบอกถนนที่ผ่านนะครับ จุดสำคัญสำคัญที่ผ่าน ให้ดูแล้วเข้าใจและทราบเส้นทางนะครับ เมื่อดูคลิปนี้จบ หลังจากออกจากท่าน้ำพระประแดงนะครับ ผมก็ผ่านตลาดพระประแดง จอดรับส่งผู้โดยสาร ป้ายตรงข้ามวัดพญาปราบ ข้ามคลองลัดหลวง ผ่านด้านหน้าวัดกลาง ผ่านแยกถนนวิริยาภรณ์ หลังจากนั้นก็ผ่านสามแยกพระประแดงนะครับ เข้าถนนสุขสวัสดิ์ลอดใต้ด่วนภูมิพล ผ่านป้ายตรงข้ามวัดสน องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพจัดการเดินรถเส้นทางตามแผนปฏิรูปรถเมล์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา อาจมีบางเส้นทางปรับเปลี่ยนตัวเลขใหม่ และมีหลายเส้นทางนะครับ ที่มีการตัดให้สั้นลง และขยายเพิ่มเติม การปฏิรูปรถเมล์ในเขตกรุงเทพมหานครและจังหวัดที่มีเส้นทางต่อเนื่องจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ด เส้นทาง ตามที่ได้รับอนุมัติโดยคณะกรรมการควบคุมการขนส่งทางบกกลางหลังจากจอดป้ายวัดสน ก็จะผ่านแยกประชาอุทิศ ผ่านแยกราชพัฒนา แล้วก็ไปจอดป้ายรับส่งที่บริเวณป้ายตรงข้ามตลาดสดบางปะกอก วิ่งออกจากตลาดสดบางปะกอก ก็จะผ่านป้ายตรงข้ามวัดบางปะกอกโรงเรียนวัดบางปะกอก วิ่งผ่านบิ๊กซีบางปะกอก ข้ามคลองบางปะแก้ว ผ่านแยกบางปะแก้ว แล้วก็ไปจอดรับส่งผู้โดยสารที่ป้ายตลาดบางปะแก้วหลังจากนั้นก็ไปจอดที่ป้ายหยุดรถนะครับ ตลาดบางปะแก้ว ออกจากบางปะแก้ว ก็จะผ่านตลาดอินดี้ดาวคะนอง หลังจากผ่านตลาดอินดี้ดาวคะนองก็ขึ้นสะพานข้ามคลองดาวคะนอง พอถึงบริเวณแยกดาวคะนองก็เลี้ยวซ้ายเข้าถนนจอมทอง รถสายหนึ่งศูนย์หนึ่ง สี่ห้านะครับ ก็ไปไม่ถึงตลาดดาวคะนองนะครับเลี้ยวก่อนนะ เลี้ยวด้านซ้ายเข้าถนนจอมทอง วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ จนไปถึงประมาณ ซอยจอมทองสิบเก้าก็จะไปเจอกับแยกจอมทอง ก็เลี้ยวขวานะครับเข้าถนนวุฒากาศที่บริเวณแยกจอมทอง วิ่งตรงยาวนะครับก็ข้ามทางรถไฟสายวงเวียนใหญ่มหาชัยด้วยนะครับ ผ่านวัดนางนอง มองเข้าไปเห็นโบสถ์นะครับสวยด้วยนะ อันนี้มาเห็นป้ายนะครับด้านซ้ายไปเพชรเกษม ด้านหน้าจะเป็นถนนราชพฤกษ์ รถหนึ่งศูนย์หนึ่ง สี่ห้านะครับก็จะเลี้ยวซ้ายนะ เมื่อมาถึงช่วงถนนราชพฤกษ์นะครับ เลี้ยวซ้ายบริเวณแถวสถานี บี ที เอส วุฒากาศ ด้านซ้ายนะครับจะเป็นสถานี บี ที เอส วุฒากาศนะครับรถคันนี้ก็จะขึ้นทางยกระดับถนนราชพฤกษ์ ก็วิ่งยาวเลยนะครับอยู่บนทางยกระดับ แล้วก็มาลงถนนเพชรเกษมนะครับ บริเวณแถว จุดเชื่อมต่อนะ บี ที เอส กับ เอ็ม อาร์ ที สถานีบางหว้า ตอนนี้ก็ลงมาที่ถนนเพชรเกษม ก็มาจอดป้ายนะครับ บางหว้า ก็วิ่งตรงนะครับ มุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตกนะ ทางที่เป็นฝั่งขาออกนะครับ ก็จะผ่านซีคอนบางแค รถคันนี้ผ่านซีคอนบางแคนะครับ มาได้นะ ผ่านซีคอนบางแคนะครับ วิ่งต่อไปก็จะผ่านตลาดบางแค จุดนี้นะครับ เป็นจุดเชื่อมต่อรถหลายสายเลยนะ ตลาดบางแค หนึ่งศูนย์หนึ่ง สี่ขีดห้านะครับ ก็ผ่าน ก็ออกจากตลาดบางแคนะครับ ตอนนี้ผมมาถึงหลักสองพลาซ่านะ ตรงนี้จะอยู่ตรงข้ามกับ เดอะมอลล์บางแคนะครับ คนรอรถจำนวนมากเลย ก็เป็นฝั่งที่อยู่ตรงข้ามเดอะมอลล์บางแคนะครับ โดยการข้ามสะพานลอยไปได้ และตรงนี้ก็เป็นจุดสิ้นสุดของรถไฟฟ้าที่สถานีหลักสอง ก็วิ่งต่อไปนะครับผ่านจุดตัดถนนวงแหวนกาญจนา พอถึงช่วง ซอยเพชรเกษมห้าสิบห้า ก็เลี้ยวขวาเข้าถนนพุทธมณฑลสายสอง ข้ามคลองบางแวก ออกมาด้านนอกนะครับพุทธมณฑลสายสองก็บรรยากาศก็เริ่มจะดู เป็นพื้นที่โล่งๆนะ อันนี้เป็นแยกทศกัณฐ์นะครับ จุดตัดนะมีถนนบางแวกมาตัด บรรยากาศในรถเมล์ที่ผมนั่งนะครับหนึ่งศูนย์หนึ่ง สี่ห้าก็ พอมาถึงพุทธมณฑลสายสองนะก็เงียบๆแบบนี้ ลงกันตรงช่วงถนนเพชรเกษมเยอะนะครับแถวซีคอนบ้างแถวตลาดบางแคบ้าง แถวแถวเดอะมอลล์บางแคบ้างนะครับมาถึงตรงนี้ก็เหลือสองสามคน รถคันนี้ก็วิ่งยาวเลยนะครับ วิ่งตามถนนพุทธมณฑลสายสองนะไปจนถึงถนน คู่ขนานบรมราชชนนี ก็ผ่านจุดตัดนะครับถนนพลานกพุทธมณฑลสายสองนะ ถ้าเราไปทางขวานะครับตามสะพานที่อยู่ด้านบนนะก็จะไป แยกไฟฉายนะครับ ตอนนี้ผมก็ผ่านนะครับ จุดตัดถนนพลานกพุทธมณฑลสายสองมา ก็จะผ่านจุดตัดถนนทวีวัฒนานะครับหลังจากนั้น รถก็จะเลี้ยวซ้ายเพื่อเข้าคู่ขนานบรมราชชนนี ตอนนี้เริ่มเบนไปทางซ้ายแล้วนะครับ ด้านซ้ายนะครับจุดที่เป็นทางเข้าถนนบรมราชชนนีนะ ตรงนี้มีการขยายพื้นที่ช่องจราจรในช่องด้านซ้ายนะครับ มีคนงานกำลังก่อสร้างอยู่ ก็วิ่งมาสักครู่นะครับแล้วก็มากลับรถนะ จากฝั่งขาออกนะครับกลับรถมาในด้านฝั่งขาเข้า ก็เลี้ยวกลับรถมาได้สักครู่นะครับ รถเมล์สายหนึ่งศูนย์หนึ่ง สี่ขีดห้า ก็ เลี้ยวไปทางซ้ายนะครับเพื่อจะเข้าจุดจอดรถอู่บรมราชชนนี ตอนนี้ผมก็มาถึงอู่บรมราชชนนีแล้วนะครับ รถเมล์สายหนึ่งศูนย์หนึ่ง สี่ขีดห้า จากท่าน้ำพระประแดงนะครับตอนนี้ก็วิ่งมาสิ้นสุดนะ ที่บริเวณแถว ริมถนนคู่ขนานบรมราชชนนีนะครับตรงนี้ก็เป็นอู่รถเมล์ ก็น่าจะเป็นข้อมูลนะครับสำหรับท่านที่ ใช้รถเมล์สาย หนึ่งศูนย์หนึ่ง สี่ห้า จากท่าน้ำพระประแดงนะครับก็สามารถขึ้นมาได้หลายจุดนะ จากช่วงสุขสวัสดิ์ก็ได้ถนนจอมทอง ถนนเพชรเกษมหรือว่าถนนพุทธมณฑลสายสองนะครับ ก็มาใช้บริการได้ ก็เป็นรถเมล์ สายใหม่นะครับ ที่เข้ามาในช่วงปฏิรูปรถเมล์ นำมาฝากกันนะครับ น่าจะทำให้เกิดความเข้าใจได้มากยิ่งขึ้นกับรถเมล์สายนี้ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและขอบคุณสำหรับท่านที่สนับสนุนช่อง วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ